กราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะ วันนี้มาอยู่กับผม OPZ TV นะครับ อันนี้เรามาอยู่กันในเกม Minecraft ใช่เพื่อน อ้าวฆ่าเฉยแม่งฆ่ากันได้ทุกเมื่อ เอ้ยอย่าไม่ดีนะ อย่าฆ่ากูนะ วันนี้เรามาอยู่กันแบบเซิร์ฟนะ กี่ดวง กี่ดวง อ๋อ คือมันจะทดสอบธนูกันเยเคดนี่ก็ประตูนรกนะ แล้วทำไมมึงไม่สร้างต่อ นะ อันนี้ขออภัยกับเสียงรบกวนกับ ไอ้นั่นด้วยครับคำหยาบ นึกไม่ออก วันนี้มาอยู่ในเซิร์ฟบาบาบาเซิร์ฟฮันเฮลเลยก็ไม่รู้นี่ใครไม่รู้จับโดแม่งเลยธนูติดไฟป้าอุปาอุราอุราดูสิไม่มีอะไรเลย เสียใจจุง เอ้ย กดออกไม่ได้ ดีอ่ะ ดีโลดอ่ะ กดอย่างนี้เลยเล่นธนูติดไฟกันเหรอ อ้าว ของใครไม่รู้กูกลัวเธอวันนี้มาอยู่กันในแบบโหมดเอาตัวรอดนะ และดูบ้านมึง ดูบ้านมึงสิอ้าว ใส่สิเอ้ยเพื่อนกลัวของเมื่อคืนเฮ้ยทำไมครับตีกูเลยเคเคเคเฮ้ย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 อ้าวสวัสดีสุนะกะจะไป Ender Dragon กันเหรอ มึงเห็น Enderman Ender Dragon ใช่ทำถ้าใช้เป็นหอกได้จะเป็นอะไรที่ดีมาก ดีเลิศ นะฮะ โอ้ย อะไรนะ แอสเซียอยู่กับคนนั้น ใครวะ อยู่กับคนนั้นคนไหน กูคืนมึงไปแล้ว เอ้า กูผิดใช่ไหม กูผิดใช่ไหม สรุป เปิดใช้งานสิ่ง เออ เรื่องมึงละ เอ้า คือ กูก็คืนมึงไปแล้วนะ ไหนอะ กูทำผิดอะไร ฮะ กูทำผิดอะไร ไม่มีแอด คือกูก็คืนมึงไปแล้วนะ อ่ะ เชิญเลย มึงอยากทำอะไร มึงทำไปเลย แล้วมึงหาลาวาได้เหรอ เฮ้ย เย็ดเข้ แม่งได้ละ ลงเปล่าแอด เดี๋ยวกูขอทับแป๊บ อันนี้เป็นเซิร์ฟนะครับ ไปเปล่าแอด กูไปเล่นเฉยๆนะแอด จะตายแล้วเดี๋ยวกลับมา อือฮึ บ้านกูฝนตกอีก ดีเฮ่เฮ่ เอ้ย กูกดออกไม่ได้ ช่างมัน อ้าว แอดไปแล้ว ไปด้วยแอด กูไม่อยากอยู่บ้านคนเดียว เตอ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  บ้านผมฝนตกนะครับตอนนี้ ณ ตอนนี้ ใช่เลย บ้านกูฝนตก ไปหามาแล้วแหลก เอสเค โห เริ่มตี Ender Dragon แล้ว แป๊บนะครับ น่าจะพอได้แล้ว โอ้ย มันเริ่มตี Ender Dragon กันแล้วอะ โอ้ย เย็ดเก้ โอ้ เย็ด เย็ดแมม โอ้ ขอบคุณ เย็ดแมม ไม่มี แลก แอดขอตอนเช้า เข้าใจแล้วใครยิงกู มึงเชิญยิงกูตามสบายเลย มาเร็ว กูไปแล้วกูแหลกเหี้ย บอกเลย บอกเลย กูไปแล้วกูแหลก แบบเหี้ยๆ ก็ลืมบ้านเนาะ โอ้ย เย็ดเข้ อ้าว เผลอลง เย็ดแม่ กูนี่วาร์ปกลับโลกด่วนๆ โอเคครับ ตกลง ตกลง อ๋อ โทษทีนะ พอดีเมื่อกี้เซิร์ฟผมหลุดออกจากเซิร์ฟ เย้แก เอาตัวรอดใช่ไหม แป๊บ เซิร์ฟที่กูเคยเข้าไปเล่นแม่งเปิดยังวะ ขอดูสักแป๊บ เอ้ย ลบซะ ลบ กูบอกว่าลบ กูบอกเฮ้ย ไม่ลบไง เนี่ย มีอยู่เซิร์ฟเดียว แม่งไม่ออนตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ส่วนใหญ่ผมจะเล่นเซิร์ฟไทยนะ เซิร์ฟญี่ปุ่น เซิร์ฟไหนกูไม่เล่น กูเล่นเซิร์ฟไทยอย่างเดียว ความจริงไมน์คราฟวันนี้ก็โหลดมาจาก 4399 นะ เอ้ย V1 ขอให้เป็นคนไทยอะ คนไทยแค่นั้นพอ ไม่ไทยกูก็ออก เฮ้ย ง่วงเว้ย ต้องคอยสัมผัสไว้ไม่ให้มันหน้าจอดับ เพราะเป็นอะไรที่โหลดโคตรจะนาน กูรู้นี้ กูไปนั่งเล่นเซิร์ฟตัวเองดีกว่า โอ้ย ไม่ใช่เซิร์ฟตัวเอง แค่เป็นแมป อ่ะ มึงเล่นอะไรวะ เนี่ยนะ บ้านมึงเรียกเอาชีวิตรอด โอ้โห โคตรชีวิตรอด เฮ้ย แต่ก็สนุกนะ อะไรวะ พี่กูมาแล้วเหรอ เป็นมินิเกม ใช่ปะวะ ใช่ด้วยมินิเกม ไม่น่าเชื่อ มีเพื่อนอยู่สองคน ไม่ใช่ดิ มีคนอยู่แค่สองคน อ่ะ เจ็ดเค ไออีแอด มึงเล่นอะไรเนี่ยแอด เอ้า กูเจ็บ อุ้ย ยาเหี้ยอะไรไม่รู้ กูเอาหมด เอาน้ำไปด้วย มีธนูแต่เผือกไม่มีลูกธนู โคตรแจ๋ว ยาเหี้ยอะไรไม่รู้ กูเอามาไว้ก่อน ขอบคุณครับแอด เออ แอปเปิลทอง ขนมปัง ไข่ ออกมาให้หมด กูเอาทุกอย่าง เย็ดเค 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 มันคืออะไรไม่รู้ ปาไว้ก่อน เล่นอะไรเนี่ยแอด อู้ อู้ กุ๊กกิ๊ก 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 กูได้ธนูแล้วเว้ย รู้สึก หวังว่าธนูนี้คงจะเป็น infinity นะ ไม่อินว่ะเพื่อน ไม่อินว่ะแอด กูเกลียดธนูไม่ infinity ที่สุดเลย ในโลกแล้วด้วย กูเอามาหมด <laughs> อะไรใช้ได้กูเอาหมด บ้องเลย บ้องเลย เอาเหี้ยกดเพชร เออ เออ ไอพวกยาห่านเหวเนี่ย กูว่ามัน กูก็เจ็บเป็นเหมือนกันนะแอด อ๋อ นี่มันชุดกันไฟ เรื่องคู่อะไรเนี่ยแอด มีอะไรน่าสนใจบ้างไหม มา มา เดี๋ยวกูจะปองร้ายแอด เอาเยี่ยวเบ้า ฮัลโหลแอด โอ้โห ลืมไป เดี๋ยวสะท้อน damage นั่นไงกูว่าแล้ว ไม่มีใครทำลายแอดได้ ฮะ ธนูหาย หายอีก ขอบคุณเย็ด เออ ขอบคุณ เย็ดเค ขอบคุณครับ กูลอบยิงจากข้างล่างก็ได้โว้ย ฟิว ว้าว ขอบคุณครับ ฮัลโหลแอด กูไปแล้ว บาย ฮัลโหล เล่นกันสองคนเนี่ยนะ ใช่ปะวะ ไอ้เหี้ยโฆษณาเข้าหน้า ถ้างั้นวันนี้ผมก็ลองมาเล่นให้ดูแค่นี้นะครับ อย่าลืมใครชอบ อย่าลืมกดติดตาม Subscriber ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และเจอกันคลิปหน้านะครับ บาย